สวัสดีค่ะ พบกับครูมิ้นเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนนะคะ เบิกบานกันก่อนนะ ใครเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ เดี๋ยวขอคั่นโฆษณาด้วยการชงชาดื่มก่อนนะคะ ยิ่งดื่มยิ่งดีต่อสุขภาพเนาะ SM สมส่วนค่ะ มาค่ะ ใครที่ยังไม่ดื่มอะไรเนาะ แก้ง่วงกันหน่อย เติมพลังให้กับชีวิตกัน ยิ่งดื่มยิ่งดีเบิร์นไขมันค่ะ ช่วงโฆษณาคั่นโฆษณาก่อน ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ รอเพื่อนๆก่อนนะคะ วันนี้นะ อารมณ์เท่ากับอนาคตคืออะไร มีคนที่ยังไม่รู้ไหมกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคืออะไรนะคะ ใครที่เข้ามาชมไลน์นี้โคตรของโคตรโชคดีเลย ขอเติมพลังนิดนึงนะคะ จิบชาเบาๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันก็เท่าไหร่ละ เที่ยงกว่าแล้วยังไม่อยาก ไม่ดื่มกาแฟเดี๋ยวมันไม่ง่วง <laughs> เดี๋ยวตอนกลางคืนไม่หลับ ก็เลยต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว หอมอร่อยมากค่ะ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยและชัด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้ ดื่ม SM สมส่วน เขาเรียกอะไรห่วงยางตรงนี้หายไปแล้วนะคะ ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านค่ะ เบิกบานค่ะ เบิกบานรับทรัพย์จ้า ยิ้มแย้มแจ่มใสโชคดีจะมาหานะคะ เบิกบานงานสำเร็จคือสูตรเบ็ดเสร็จของจักรวาลค่ะ ใครที่ยังไม่รู้อยากรู้เข้ามาฟังได้นะคะ ต้องทำทุกสิ่ง จริงไม่กลัว กลัวไม่จริงกลัวตายเพราะว่าอายทำกิน สวยและชัด alert alert อะไรสัก ดูดีดูดี จักรวาลทำให้มีวันนี้ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยและชัด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์และฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อในกฎจักรวาล alert ชีวิตก็เลยบรรเจิดดูดีดูดีวันนี้ครูมิ้นไลฟ์หน้าเพจอีกแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยแชร์สักครู่เดียว ดีดีเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหวใส่สีเหลืองไม่ใช่วันจันทร์นะคะวันนี้วันเสาร์ เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาลสีไหนก็สดใสเหมือนกันนะคะโอ้โห เพลงจบแล้วนะคะเดี๋ยวคุณมิ้นจะเริ่มนะคะรอสักครู่เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นะคะใครเข้ามาชมไลน์นี้โคตรของโคตรของโคตรโชคดีเลยค่ะใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ค่ะ สงสัยหม่อมแม่ยังไม่ตื่น <laughs> วันนี้นะคะครูมิ้นจะมาพูดถึงอารมณ์เท่ากับอนาคตใครที่อยากรู้ใครที่ไม่เข้าใจใครที่ยังงงงงวยอยู่เฮ้ยอะไรวะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคืออะไรนะคะใครว่างก็เข้ามาฟังได้ใครมาไม่ทันก็ย้อนได้ค่ะย้อนทีหลังก็ได้นะคะย้อนตอนไหนก็ได้ค่ะ ใครได้ฟังไลฟ์นี้โคตรของโคตรโชคดีเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวนะคะทุกคน ยิ่งแบ่งปันยิ่งให้ยิ่งได้นะคะแบ่งปันออกไปให้กับผู้คนทั่วโลกได้ตื่นรู้นะคะ ถ้าไลฟ์หน้าเฟซก็จะดีนิดนึงนะคะ ก็จะแชร์ได้เยอะหน่อย สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะคะสักครู่เดียวขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวแล้วก็เรามาคุยกันนะคะว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด มันมีส่วนช่วยในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรนะคะอารมณ์ทำไมมันถึงหมายถึงอนาคตนะคะบางคนไม่รู้เนาะบางคนไม่รู้ไม่แปลกค่ะเพราะว่า 10% เท่านั้นที่รู้นะคะและ 10% เท่านั้นที่เปลี่ยนชีวิตอย่างง่ายๆสบายๆมาหาทางลัดทางรอดทางรวยกันง่ายๆสบายดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนะคะ เนาะ ใครว่างก็มาฟังกันเลย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงเพลงไหนดี เดี๋ยวเอาเพลง ฟังเพลงแม่สิตาเนาะเพลงใหม่ จักรวาลแห่งความมั่งคั่งนะคะ เนาะ
ลดความหมองคล้ำทั้งดวงตาและใบหน้า
โฆษณาโฆษณา
ต้อง
<laughs> ขั้นโฆษณาโอ้โหเปิดเพลง
นี่คือภาพความสุขที่เราคนไทยทุกคนอยากให้เกิดเป็นประจำทุกปีแต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเราอยากส่งต่อความสุขและความห่วงใยให้คุณได้ฉลองเทศกาลสงกรานต์ด้วยสติเพราะระยะห่างไม่ใช่ระยะทางที่จะขวางกั้นความสุขมาสนุกไปกับ MV นี้ผ่านจอ
ขนาด YouTube ยังมีโฆษณาเลย เราก็ขั้นโฆษณาด้วยการดื่มชาสักครู่ ทำไมเห็นดื่มทุกวันดื่มทุกวันผิวพรรณออร่าค่ะสดใสแล้วก็ burn ไขมันนะคะทำให้ผอมด้วย
ความสนุกที่ปลอดภัยในวิถี
ข้ามโฆษณานิดนึงฮะ สำหรับอนาคต ของเราจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับอารมณ์ค่ะที่ผ่านมาในชีวิตเราไม่รู้ก็ไม่แปลกค่ะคนที่อยากจะมีอารมณ์ที่ดีอนาคตที่ดีต้องทำอย่างไรเราต้องฝึกนะคะเราฝึกกันได้เนาะคนเราสามารถฝึกกันได้อยู่ที่เราจะอนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเปล่าอยากมีทางลัดหรือเปล่าอยากมีอะไรที่มันเป็นคานผ่อนแรงช่วยผ่อนแรงให้เราสำเร็จง่ายๆสบายๆอนาคตสดใสหรือเปล่าอนาคตอยากเป็นแบบไหนอารมณ์ของเราต้องเป็นแบบนั้นคุณไปดูคนสำเร็จระดับโลกคุณไปดูคนที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะสวัสดีน้องขวัญอรุณจ้า <laughs> เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมจ้าทำไมภาพดำปิดปีมองไม่เห็นหน้าเลย <laughs> มองไม่เห็นความสวยเลยทำไมไม่โชว์รูปสวยๆคะมีอะไรหรือเปล่าเนาะอารมณ์ของเราสามารถเปลี่ยนอนาคตของเราได้สมมุติวันนี้เรานั่งร้องไห้ฟูมฟายเสียใจหาทางออกของชีวิตไม่เจอนะคะอนาคตของเราก็จะเป็นเช่นนั้นค่ะก็จะมืดแปดด้านไปกับณปัจจุบันขณะที่คุณเป็นเพราะฉะนั้นเราสามารถเสกสร้างอนาคตที่สดใสของเราได้ด้วยตัวของเราเองนะคะวันนี้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคืออะไรกฎ จักรวาลกฎแรงดึงดูดคือกฎที่ปกครองโลกใบนี้กฎจักรวาลคือกฎที่ปกครองโลกใบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นทุกศาสนาเขาก็ใช้กฎแรงดึงดูดกันกฎจักรวาลนะคะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เป็นทางลัดเป็นทางรอดเป็นตัวช่วยตัวพานผ่อนแรงบรรเทาเราให้แบบไปถึงฝั่งฝันได้อย่างรวดเร็วแบบความสุขสปื๊ดสปาร์ตเนาะครูมิ้นจ้าน้องขวัญเนาะ นะคะวันนี้เรามาเปลี่ยนแปลงอนาคตกันไม่ต้องไปดูหมอดูไม่ต้องไปดูหมอดูให้เสียเงินคุณสามารถดูอนาคตวางอนาคต จัดการกับอนาคตของคุณได้ด้วยอารมณ์ของเรานะคะลองดูที่ผ่านมาเราขี้น้อยใจป่ะขี้น้อยใจขี้งอนอะไรก็งอนอะไรก็หงุดหงิดงุนง่านไปหมด หันมาจากสติอารมณ์ของตัวเองค่ะวิธีที่จะช่วยคือนั่งสมาธินะคะจะช่วยให้คุณสำเร็จได้พระพุทธศาสนาก็สอนไว้นะคะว่าทาง ดับทุกข์คือนั่งสมาธินั่งสมาธิคือบุญอันสูงสุดบุญอันสูงสุดคือนั่งสมาธิ 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อออกมาได้1ข้อคือสติคำว่าสตินะคะลองถามตัวเองใครมีสติ ตลอด 24 ชั่วโมงบ้างไม่ว่าจะเป็นยามหลับยามตื่นยามกลางคืนนะคะยามกลางวันบางคนนอนฉี่รดที่นอนบางคนนอนละเมอนั่นแสดงว่าคุณไม่มีสติขณะที่คุณนอนหลับเพราะฉะนั้นการฝึกสติจะต้องนั่งสมาธิเป็นเวลานะคะแล้วแต่เราจะนั่งตอนไหนเพราะการที่เรานั่งสมาธิและการที่เราแผ่บุญออกไปให้กับคนอื่นเราแผ่บุญและแบ่งบุญนั้นออกไปเป็นการเมตตาการแผ่เมตตาแบบนั้นมันจะทำให้ชีวิตของเรา มีสิ่งดีๆนะคะสนับสนุนเราเราจะมีแสงแห่งปัญญาแสงที่เหมือนพระพุทธเจ้ามีแสงในตัวนะสวัสดีค่ะพี่ต้นใช่ไหม <laughs> เนาะสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ นะคะแสงแห่งความสว่างนั่นแหละที่จะนำทางชีวิตของเราให้ไป สำเร็จด้วยความสุขค่ะเมื่อเรามีความสุขความสงบเรามีสติเรามีสมาธิเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ทุกอย่างทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะต้องมีสติค่ะไม่ว่าคุณจะขับรถไปชนอะสติอันดับแรกขอบคุณ ไม่มีใครบาดเจ็บขอบคุณไม่มีใครตายขอบคุณ ที่ฉันยังมีลมหายใจและก็ตั้งสติแล้วก็ลงไปเคลียร์แล้วก็เรียกประกันแค่นี้บางคนโวยวายโมโหดุด่าอะไรอย่างเงี้ยคือสะบดไปทั่วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันได้อะไรไหมคะการที่เราโมโหการที่เราด่าไปบ่นออกไปยิ่งพร่ำบ่นมันจะยิ่งดึงดูดสิ่ง ชั่วร้ายเข้ามาชีวิตคุณจะแย่ตามนั้นค่ะชีวิตทำไมอนาคตทำไมมันถึงแย่ไปตามอารมณ์ ดูคนที่เขาสำเร็จนะคะดูคนที่เขาประสบผลสำเร็จในระดับโลกดูพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กดูแบบว่า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ดูแจ็คหม่าเขาอารมณ์ดีไหมเขาตีบวกได้ทุกอย่างไม่ว่าเขาจะเจอกับอะไรเขาสามารถ ผ่านพ้นทุกอย่างได้เราก็ทำได้เช่นกันแต่เราต้องมีสติค่ะเราต้องกำหนดอารมณ์ของเราได้ควบคุมอารมณ์ของเราได้ครูมิ้นเมื่อก่อนนะคะเป็นคนที่แบบว่าปริดง่ายมากๆปริดปิดปิดแข่งกับจราจรได้เลยโมโหด่าหมดด่าหมดค่ะด่าแหลกด่าลานเลยนะคะเสียง18หลอดได้ยินไปถึงปากซอยยันท้ายซอยหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านคือเสียงอีมินนี่แหละค่ะเมื่อก่อนยังเป็นขนาดนั้นเลยเดินไปที่ไหนวงแตกที่นั่น แฟนเก่าหรือเพื่อนหรือน้องหรือใครก็แล้วแต่ญาติหรือแม่หรือพ่อยังแบบว่ากลัว กลัวครูมิ้นแบบว่า อย่าได้ให้มันอารมณ์เสียเลยคือทุกคนกลัวหมด เสียงนี่คือฆ่าคนได้เลยอ่ะ ด่าจนร้องไห้ด่าจนไปไหนไม่ได้ด่าจนลุกไม่ได้มึงต้องฟังกูให้จบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะแต่ตอนนี้เราเอาปัญญาเนาะเอาสติสมาธิอารมณ์ของเรามาใช้เพราะว่าอารมณ์เราจะเปรียบเสมือนอนาคตข้างหน้าอนาคตจะดีอารมณ์ตอนนี้ต้องดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสสมมุติวันนี้คุณตื่นขึ้นมาคุณขอบคุณร่างกายโหค่ะฉันโคตรโชคดียังมีลมหายใจอยู่ต่อขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรงสมบูรณ์ครบ32ขอบคุณที่ฉันยังมีงานทำขอบคุณที่ฉันมีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมีรถมีบ้านมีที่หลับที่นอนอย่างสบายเนาะไม่ต้องนอนข้างถนนไม่ต้องไปขอทานอย่างเงี้ยคุณขอบคุณได้ไหมพอคุณขอบคุณปุ๊บทุกวันเกิน17อย่างมันจะช่วยให้คุณนะคะ ปิติสุข มีความสุข ตาของคุณจะแวววาววิบวับลองขอบคุณร่างกายแล้วไปส่องกระจกดูหน้าของคุณจะเปล่งปลั่งออร่ามีความสุขไปกับคุณค่ะเมื่อคุณมีความสุขคุณเปล่งปลั่งออร่านะคะอารมณ์คุณก็จะดีทั้งวันคุณยิ้มให้ตัวเองทุกวันยิ้มในกระจกยิ้มสวยๆค่ะคนที่อยู่ในกระจกคือนางฟ้าของคุณคุณลองยิ้มให้เขาสิคะคุณร้องไห้ให้เขาเขาก็ร้องไห้กับคุณคุณหัวเราะเขาก็หัวเราะคุณยิ้มเขาก็ยิ้มค่ะคุณโมโหหน้าหยิกหน้างอเขาก็เป็นเหมือนคุณเพราะฉะนั้นอยากให้ตัวเองเป็นแบบไหนอยากมีอนาคตแบบไหนยิ้มเยอะๆแล้วโชคดีจะมาหายิ้มเยอะๆโชคดีจะมาหาท่องบ่อยๆค่ะฝึกบ่อยๆเวลามีสติโอ้โหยิ้มเยอะๆโชคดีจะมาหาคนที่อยู่ข้างกายคุณรอบกายคุณไม่ว่าจะเป็นทุกสรรพสัตว์ทุกสรรพสิ่ง สัตว์หมาแมวอะไรทุกอย่างนะคะต้นไม้ใบหญ้าเขายังรับรู้เขาสัมผัสได้ถึงความอารมณ์ดีโชคดีของคุณนะคะสิ่งต่างๆจะช่วยเหลือคุณนะคะ คนหลายๆคนไม่รู้คนหลายๆคนคือหงุดหงิดโมโหคือแบบว่า เจออะไรก็ร้องแบบโวยวายเนาะปี๊ดอย่างเงี้ย สมมุติว่าจะไป ร้านสวัสดีน้องนิดจ้าเนาะสมมุติว่าจะไปสระผม ลูกค้าเต็มร้านโมโหหงุดหงิดโอ๊ยเมื่อไหร่ฉันจะได้ทำเนี่ย แล้วคุณหงุดหงิดแล้วคุณเป็นอะไรคะคุณหลั่งสารหลั่งสารออกมาทำให้คุณหงุดหงิดทั้งวันอารมณ์ก็เสียร่างกายก็แบบป่วยง่ายนะคะ สังเกตนะคะคนที่อารมณ์ดีทำไมไม่ป่วยครูมิ้นไม่เคยป่วยเลยเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทุกๆปีจะป่วยแบบไม่หนึ่งก็สองครั้งล้มหมอนนอนเสื่อเดินไม่ได้ลุกไม่ได้คานไปดื่มน้ำคานไปห้องน้ำคือแบบ แทบจะตายให้ได้นะคะแต่พอรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพอเราขอบคุณร่างกายฉันแข็งแรงฉันมีความสุขในทุกๆวันขอบคุณตัวเองทุกวันไม่ป่วยเลยค่ะ เวลาปวดหัวนิดหน่อยบางทีเราบอกโอ้ฉันไม่เป็นอะไร แค่เนี้ยขอบคุณเขาหาย หรือไม่เวลาเดินเยอะๆเดินเยอะๆเดินไกลๆเดินเหนื่อยๆเมื่อก่อนเดินไกลไม่ค่อยจะได้จะปวดเข่าปวดขาแต่ทุกวันนี้เราขอบคุณเข่าขอบคุณขาขอบคุณเท้า แล้วครูมิ้นเดินไกลๆได้เป็นสิบสิบกิโลเลยเดินรอบพัทยาเลยคือแบบชิลมาก ไม่เป็นอะไรคือแบบสบายเมื่อก่อนไม่ได้ค่ะต้องบ่นหงุดหงิดโอ้โหเหงื่อไหลนี่ก็โมโหแต่ตอนนี้โอ้โหเหงื่อไหลเหรอคะเหงื่อไหลใครย้อยหน้าก็ยังสดหน้าก็ยังสวยเหมือนเดิมเพราะว่า เราอารมณ์ดีข้างในเราเย็นข้างในเราเย็นนะคะต่อให้เราร้อนหรือยังไงเราก็ยังดูสวย เห็นไหม อารมณ์ของเราเปลี่ยนอนาคตจริงๆทุกคนลองไปทำดูฝึกดูนะคะใครที่หงุดหงิดง่ายดูอย่างครูมิ้นเป็นคนที่แบบว่าบรุตยูเลยนะคะนางมารร้ายนางยักษ์ยังยอมชิดซ้ายเลยนะคะยังเปลี่ยนซีโรราบลองเปลี่ยนมาเป็นอารมณ์ดีเฮ้ยลองเชื่อสักหน่อยไหมอารมณ์ดีชีวิตจะดีดี สิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราคนดีๆจะเข้ามาหาเราจากคนที่เป็นศัตรูคนที่เขาเกลียดเราคนที่เขาไม่ชอบเราเพราะเมื่อก่อนเราเป็นคนยิ้มยากพอเราหน้านิ่ง เหมือนคนโกรธอะไรใครมาคือแบบไม่น่าเข้าใกล้แต่พอเราอารมณ์ดีเรายิ้มบางทีเราก็ฮัมเพลงแบบ อารมณ์ดีนึกอะไรขึ้นยิ้มค่ะเดินอยู่บางทียิ้มหัวเราะบางคนเขาก็คิดว่าบ้าบ้าก็ช่างใครจะว่าเราบ้าไม่เป็นไรแต่คนที่เขาเหมือนเราคนที่เขารู้สึกเขาสัมผัสได้เขามาคุยกับเราเดินมาหาเรานะคะแค่เห็นหน้าเราเรายิ้มให้เขายิ้มตอบเขามีความสุขเขารู้สึกอิ่มอ่ะมันรู้สึกว่าแบบ ฉันมีความสุขจังอยู่ใกล้คนเนี้ย จงเป็นดอกไม้ค่ะเวลาที่คุณไปอยู่ตรงไหนที่นั่นเบ่งบานนะคะจงบอกกับตัวเองแบบนี้ฉันคือดอกไม้ที่หอมและสวยที่สุดในโลกใบนี้ไม่ว่าฉันจะไปอยู่ที่ไหนเบ่งบานเจริญรุ่งเรืองที่นั่นไปอยู่ที่ไหนให้มีแต่คนต้อนรับมีแต่ทุกสรรพสิ่งคอยเกื้อกูลสนับสนุนอย่าเป็นตัวนางยักษ์นางมารร้ายนางมารที่ไปที่ไหนเขาปิดประตูไว้ไม่เอาอ่ะอีนี่กูไม่เอากลัวอะไรอย่างนี้นะคะลองสังเกตตัวเองว่าเวลาคุณไปหาใครเขายิ้มต้อนรับคุณไหมถ้าเวลาที่คุณไปที่ไหนยืนอยู่ที่ไหนหรืออยู่ที่ไหนเจอใครที่ไม่รู้จักและเขายิ้มให้นั่นแสดงว่าเขาสัมผัสเขาร่วงรู้เขาออร่าจากตัวคุณออร่าจากใบหน้าของคุณนะคะส่งไปถึงเขาว่าคุณเป็นคนดีอารมณ์ดีมีเมตตานะคะ แม้แต่สัตว์แม้แต่หมาแมวตัวเล็กๆเขายังรู้เขายังเข้าใกล้ยังมาดมมาหอมมาเล่นกับเราเพราะว่าเราเป็นคนมีเมตตาฝึกง่ายๆค่ะนั่งสมาธิจะเช้าหรือเย็นนะคะตื่นขึ้นมาคุณจะนอนสมาธิก่อนก็ได้นอนสมาธิแล้วก็แผ่เมตตานะคะสัก5นาที10นาทีแล้วแต่คุณพอคุณตื่นขึ้นมาคุณขอบคุณร่างกายเสร็จคุณนอนสมาธิแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งสมาธิค่ะ ไม่สะดวกสวดมนต์ไม่เป็นไรแค่แบบพุทโธพุทโธนะคะอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีสติ แล้ววันทั้งวันคุณจะเจอสิ่งที่ดีๆทำงานคุณก็มีความสุขเจ้านายก็ไม่ด่าเพื่อนร่วมงานก็จะดีกับคุณแต่ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา อุ้ยตายแล้วฉันตื่นสายฉันทำอะไรไม่ทันหงุดหงิดงุนง่านไปหมดแต่งตัวก็ไม่ทันลืมโน่นลืมนี่ลืมทุกอย่างเลยแล้วก็หงุดหงิดบ่นด่าอะไรอย่างเงี้ยให้ตัวเองทั้งวันการที่คุณด่าตัวเองการที่คุณบ่นตัวเองการที่คุณโทษตัวเองโมโหตัวเองหงุดหงิดให้ตัวเองนั่นคือการที่คุณทรยศร่างของคุณนะคะคิดจะบินอย่าลืมดินที่เดินดินก็คือร่างกายของคุณทั้ง32เนี่ยเขาคือดิน ถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าของเขาคุณอยากจะรวยคุณอยากจะมั่งคั่งเหลือเฟือคุณจะไปดึงดูดได้อย่างไรในเมื่อตัวคุณไม่สำนึกรู้คุณในตัวคุณเองร่างกายเนี้ยให้คุณอยู่อาศัยมานะคะร่างกายนี้ให้คุณอยู่อาศัยมาตั้งแต่เกิดและก็จะตายไปพร้อมกับคุณแต่คุณไม่เคยสำนึกรู้คุณเขาเลยนะคะขอปิดเพลงเนาะและคุณก็ไปรักคนอื่นที่มันมากกว่าตัวเองการที่คุณไปรักผู้ชายการที่คุณไปรักแฟนรักคนอื่นรักทุกสิ่งที่มันมากกว่าตัวเองหาเงินมาได้เนาะ หาอะไรไม่ได้ประเคนให้เขาประเคนให้เขาให้เขายกให้เขายกให้เขาตัวเองเป็นไงอดอยากอดมื้อกินมื้ออยากกินของดีๆไม่ได้กินอยากได้สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋านาฬิกาหรือเสื้อผ้าให้ตัวเองยังเสียดายยังต้องเอาไปให้ลูกก่อนให้พ่อก่อนให้แม่ก่อนให้แฟนก่อนให้คนอื่นก่อนให้คนที่เรารักก่อนคุณลืมตัวเองคุณลืมตัวเองนะคะลืมดินเนี้ย มันจะเจริญงอกงามได้ยังไงมันจะเป็นดินที่ดีได้ยังไงในเมื่อคุณไม่เคยพรวนดินไม่เคยรดน้ำไม่เคยปลูกสิ่งดีๆให้กับเขาไม่เคยพูดไม่เคยขอบคุณเลย คุณจะต้องเปลี่ยนนะคะให้ขอบคุณขอโทษก่อนนะคะอันดับแรกคุณขอโทษในสิ่งที่คุณลืมกูลืมตัวเองสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนหนุ่ยค่ะนะคะคุณต้องขอโทษตัวเองเสร็จนะคะในสิ่งที่คุณลืมโหฉันขอโทษนะที่อนุญาตให้คนมาทำร้ายเธอขอโทษนะที่ทำให้คนอื่นมาด่าเธอขอโทษนะที่ฉันทำงานใช้งานหนักเกินไปถ้าสายตาเนาะเราดูอะไรก็แล้วแต่แล้วเกิดปวดตาเหนื่อยเพ่งอะไรนานๆเราขอโทษเขานะคะขอโทษเสร็จขอบคุณแล้วก็บอกรัก เหมือนเวลาที่คุณขอโทษแฟนคุณเวลาคุณทะเลาะกันถ้าไม่ขอโทษเรื่องจะเป็นไงคะบานปลายทะเลาะโมโหบางทีแตกหักนะคะบางทีการที่เราไม่ขอโทษไม่ว่าจะผิดหรือถูกคุณต้องกล้าที่จะเอ่ยปากขอโทษคนที่ขอโทษก่อนคนที่ยอมแพ้ก่อนไม่ใช่ว่าเราจะแพ้เสมอไปแต่เป็นการที่เรานะคะแสดงความจริงใจค่ะสมมุติเราขอโทษแฟนปุ๊บแล้วขอบคุณเขาที่รักเราอยู่กับเราเคียงข้างเราสนับสนุนเราในทุกๆเรื่องนะคะมองเห็นสิ่งที่ดีๆคุณจะเจอสิ่งดีโฟกัสสิ่งไหนเจอสิ่งนั้นถ้าคุณ โฟกัสที่เขาทำเรื่องไม่ดีสมมติเขาเถียงคุณครั้งเดียวหรือไม่หยอกกันแล้วเขาพลาดทำคุณเจ็บแค่ครั้งเดียวในชีวิตคุณจำไปจนวันตายคนที่เจ็บคือใครคนที่เจ็บคือคุณทุกข์ก็คือคุณเพราะฉะนั้นนะคะจงโฟกัสด้านดีมองด้านดีค่ะถ้าคิดจะไปต่อด้วยกันนะคะถ้าคิดจะอยู่กันแบบ ราบรื่นมีความสุขมีอนาคตด้วยกันคุณจะต้องมองที่ด้านดีและขยายด้านดีค่ะขอบคุณในทุกอย่างที่เขาทำตักน้ำให้ก็ขอบคุณค่ะทำกับข้าวให้ก็ขอบคุณเขานะคะเขาขับรถให้เขาพาไปเที่ยวเขาให้ของขวัญเขาซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขาเอาตังค์ให้ขอบคุณเขาและก็บอกรักเขาค่ะเขาจะอยู่กับเราก็เหมือนตัวเราเช่นกันตัวเราก็มีความรู้สึกมีจิตใจมันเป็นเหมือนเด็กน้อยตัวเล็กๆที่อยู่ข้างในเรานะคะคนที่นั่งสมาธิบ่อยๆเขาจะมองเห็นอันนี้จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเหนือความ สวัสดีค่ะใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะมองไม่เห็นชื่อเนาะนะคะ คนที่นั่งสมาธิบ่อยๆเขาจะรู้ว่า เห็นเด็กน้อยตัวเล็กๆนั่งกอดเขาเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราไม่เคยบอกรักตัวเองเพราะเราไม่เคยเห็นคุณค่าเลยเรารักคนอื่นหมดเลยเราไม่เคยซื้ออะไรให้ตัวเองและไม่เคยชัยโยไม่เคยชมเชียร์ตัวเองนะคนที่ไม่เคยชมเชียร์ตัวเองมันจะแบบว่าเหมือนความฝันหรือนั่งสมาธิแล้วเกิดนิมิตหรือเห็นอะไรสักอย่างแล้วเหมือนเด็กก้มหน้าร้องไห้ในมุมมืดเพราะอะไรรู้ไหมคะว่าเจ้าเด็กน้อยๆที่อยู่ในตัวเราในร่างกายของเราเนี่ยเขาเสียใจ เขาทุกข์ใจเขาน้อยใจเพราะว่าคุณไม่เคยเห็นค่า คุณสมมุติวันนี้หรือเดือนนี้ปีนี้คุณหาเงินได้เป็นแสนเป็นล้านแต่เงินมันไม่อยู่กับคุณเพราะคุณไม่เคยสำนึกรู้คุณในร่างกาย ถ้าร่างกายนี้ไม่อยู่กับคุณแล้วถ้าร่างกายนี้เป็นโรคมะเร็งโรคเอดส์โรคโควิดอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นมากับตัวเราและเขา อ่อนแรงเขาหมดพลังเขาตายไปเราก็ตายไปด้วยจริงไหมเรามีแค่จิตวิญญาณนะคะ ตัวเราไม่มีนะ เราเกิดมามีแค่จิตวิญญาณดวงหนึ่งนะคะจิตเดิมแท้ของเราและเราใช้อาศัยร่างนี้ถ้าเราไม่ขอบคุณนะคะไม่ขอบคุณไม่บอกรักไม่สำนึกรู้คุณในร่างกายเนี้ยคุณจะไม่มีทางเจริญรุ่งเรืองเลยคุณจะไม่มีทางแบบทำอะไรได้สำเร็จคุณรู้ไหมคะว่า จิตสำนึก ของคนเรามันมี3อย่างนะมีจิตสำนึกจิตเหนือสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึกพลังจิตใต้สำนึกจะมีเยอะกว่าจิตสำนึกจิตสำนึกคือจิตปกติที่เราล่วงรู้นี่แหละคือตัวตนภายนอกตรงนี้แหละ ที่สามารถล่วงรู้แต่จิตใต้สำนึกเวลาที่คุณกินข้าวเวลาที่คุณเพลินๆเวลาที่คุณทำอะไรขับรถไปเพลินๆแล้วคุณลืม ทำไมกลับบ้านถูกอ่ะ เดินวนๆไปแล้วทำไมมันกลับบ้านถูกหรือสมมติว่าคุณย้ายบ้านย้ายที่แล้วประตูห้องน้ำมันจะอยู่ด้านนี้ไฟจะอยู่ด้านนี้จิตใต้สำนึกมันจะแบบว่าจำตรงนั้นได้เห็นไหมนี่คือพลังจิตใต้สำนึกแต่ถ้าคุณอยากจะ มีคานผ่อนแรงมีตัวช่วยของคุณขึ้นมา ต้องใช้จิตเหนือสำนึกค่ะ ขออภัยเนาะ ใช้จิตเหนือสำนึกคืออะไรจิตเหนือสำนึกก็คือ คนที่นั่งสมาธิฝึกสมาธิบ่อยๆเขาจะมีสตินะคะจะนำมาช่วย ให้เราแก้ไขสถานการณ์เหตุการณ์ทุกอย่างอย่างมีสติค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราอยากรู้อนาคตเป็นแบบไหนนะคะอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรไม่ต้องไปดูหมอดูให้เปลืองเงินหรือเสียเวลาให้ดูอนาคต จากตัวคุณเองอารมณ์คุณนะคะอารมณ์คุณตอนนี้เป็นแบบไหนอารมณ์ทั้งวันเป็นแบบไหนอารมณ์ทั้งเดือนทั้งปีเป็นแบบไหนถ้าอารมณ์ของคุณนะคะปกติมีความสุขยิ้มง่ายหัวเราะเก่งเจออะไรก็คือยินดีเจอสิ่งดีๆข้างหน้าเจอคนได้ดีเจอคนขายของเก่งขายของดีมีรถมีบ้านนะคะแต่งงแต่งงาน โมทนาสาธุมีความสุขดีใจรื่นเริงกับเขานั่นแหละค่ะคือจิตของคนที่แบบว่า อารมณ์ของคนที่อนาคตจะดีค่ะอารมณ์ของอนาคตที่จะดีจะมีความสุขคือคนที่มีความสุขตลอดเวลาหัวเราะได้ตลอดเวลาหัวเราะแบบเป็นบ้าเป็นหลังคือหัวเราะมีความสุขไม่ว่าเจอเรื่องราวทุกๆคุณก็ตัดทุกข์ได้นะคะไม่ยึดติดเราไม่ทุกข์ค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอทุกปัญหามีทางออกค่ะมองที่ทางออกนะคะอย่ามองที่ต้นปัญหาคุณต้องแก้ไขค่ะเมื่อเจอปัญหาคุณแก้ไขและคุณไปต่อได้นะคะมันจะเกิดปัญญาและทำให้เราไปต่อได้เสมอไม่ว่าจะเจออะไรนะคะให้เราบอกว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอมันจะพาเราไปในจุดที่ดีเสมอถ้าเราเป็นคนดีคิดดีพูดดีสติดีๆอารมณ์ดีๆนะคะเราจะไปในจุดที่ดีอย่างแน่นอนไม่ว่าใครจะจากเราไปไม่ว่าจะเพื่อนจะทิ้งเรานะคะไม่ว่าลูกทีมจะทิ้งเราไม่ว่าแฟนจะทิ้งเราเราจะเจอโคตรเพชรและดีกว่านี้แน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะครูมิ้นฝากไว้แค่นี้หวังว่าทุกคนจะได้รับการตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนอนาคตของตัวเองนะคะกำหนดอนาคตของตัวคุณเองด้วยอารมณ์ของคุณค่ะรักรักทุกคนนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนค่ะไปแล้วนะคะไว้เจอกันไลน์หน้าค่ะ Love you love you ค่ะ